ได้เลยครับ นี่คือสคริปต์วิดีโอสำหรับ YouTube ช่อง Speedster Squad Review รถกระบะ 2026 KGM Musso เป็นภาษาไทยโดยไม่มีหัวข้อ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Speedster Squad วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถกระบะสายพันธุ์แกร่งจากเกาหลีใต้ กับเจ้า KGM Musso ปี 2026 กระบะที่ผสมผสานความหรูหราความแรง และความอเนกประสงค์ไว้ในคันเดียว เมื่อมองจากภายนอก kgm musso 2026 มาพร้อมดีไซน์ใหม่หมดจดดุดันและล้ำสมัยกระจังหน้าแบบใหม่ทรงใหญ่พร้อมลายโครเมียมเต็มรูปแบบ ไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวพร้อม Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมบึกบึนทุกมุมมองเส้นสายรอบคันเน้นความสปอร์ตและความแข็งแกร่ง ช่วงล่างยกสูงจากโรงงานรองรับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือทางวิบาก ใต้ฝากระโปรงมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.2 ลิตร 4 สูบ ให้กำลังสูงสุดถึง 202 แรงม้า แรงบิด 441 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ part-time หรือเลือก full-time ได้ตามรุ่นขับขี่ลื่นไหลทั้งบนถนนเรียบและถนนลุยๆ ไม่มีปัญหา ช่วงล่างด้านหน้าแบบ double wishbone และด้านหลังแบบ 5 ลิงก์ควบคุมการทรงตัวได้ดีเยี่ยมไม่ว่าจะเข้าโค้งแรงหรือขับทางตรงยาวๆ ก็ยังให้ความมั่นใจระบบเบรกหน้าหลังเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ เพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถในทุกสถานการณ์ ห้องโดยสารภายในของ kgm musso 2026 ออกแบบใหม่ให้หรูหราและทันสมัยมากขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง หน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้มีระบบทำความร้อนและระบายอากาศ พื้นที่กว้างขวางทั้งผู้ขับและผู้โดยสารตอนหลัง ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือเดินทางไกลก็สะดวกสบาย ด้านความปลอดภัยก็อัดแน่นเต็มพิกัด ทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน กล้องรอบคัน 360 องศาถุงลมนิรภัยรอบคันระบบควบ ได้เลยครับ นี่คือสคริปต์วิดีโอสำหรับ YouTube ช่อง Speedster Squad Review รถกระบะ 2026 kgm musso เป็นภาษาไทยโดยไม่มีหัวข้อ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Speedster Squad วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถกระบะสายพันธุ์แกร่งจากเกาหลีใต้ กับเจ้า kgm musso ปี 2026 กระบะที่ผสมผสานความหรูหราความแรง และความอเนกประสงค์ไว้ในคันเดียว เมื่อมองจากภายนอก kgm musso 2026 มาพร้อมดีไซน์ใหม่หมดจดดุดันและล้ำสมัยกระจังหน้าแบบใหม่ทรงใหญ่พร้อมลายโครเมียมเต็มรูปแบบ ไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวพร้อม Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมบึกบึนทุกมุมมองเส้นสายรอบคันเน้นความ